เอาข้าวใส่ไปก่อน
จ้า
หืม
เอากูตา
สุกแล้ว โอ้ย
กินเลิกนะ
จะลองมั่งสิลูก นี่ อันนี้ผักอีเลิศเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บไปกินกับลาบเนาะ ผักอีเลิศ หรือคนไทยเอิ้นชะพลู จ้ะ เก็บเอายอดจั่งซี้เนาะ เก็บเอายอด นี่ผักเม็กจ้ะ เก็บผักเม็กนำจักหน่อย เบิ่งแหน่ งามคัก จ้ะ อีหล่าน้อยถือหม้อให้แม่ติลูก หึ อีหล่าถือหม้อให้แม่
นี่ นี่
เดี๋ยวแม่เก็บผักกันเด้อ
นี่ นี่ นี่ก่อนเดี๋ยว
จ้ะ เก็บผักเลย เก็บง่ายคัก เลี้ยวโลด เอาหม้อมาใส่แล้ว ถือดีๆ
บ่หนักบ่ เดี๋ยวบ่ว่างไว้
มักซอยแม่ดีๆ ตัว ยังไงคะ เอาเหรอ
จ้า
โอ้ย ผักงามแท้วะ
แม่จ๋า
จ๋า
แม่จ๋า
จ๋าลูก มา ย่างมาแล้ว ย่างมาแล้ว
เอานี่
แข้งขมตัวน่ะ
แข้งขมก่อน เอาก่อน
อันนี้อยู่บ้านสิเอิ้นบักแข้งขมจ้ะ งามคัก อุ้ย อุ้มบักใหญ่เลยพุ้นน่ะ มันขมเด้อลูก มันกินบ่ได้ มันขมแฮง อีหล่ากินบ่ได้ดอก
บ่กิน บ่กินขม น้อย บ่น้อย บ่น้อยกินบ่ขม
มันขมกินบ่ได้นี่ เห็นบ่ นี่บักแข้งขม เราเอาไปลองมึงจักหน่อย งามคักแน่ อันนี้ผักที่เฮาเก็บมาเนาะจ้ะ เฮาสิมาล้าง ล้างผักซะก่อน มีผักแมก แล้วก็ใบอีเลิศจักหน่อย แล้วก็บักเขือคืน บักเขือคืนกับบักแข้ง บักแข้งขมจ้ะ อยู่บ้านสิเอิ้นบักแข้งขม ขมแฮงขนาดเลยนี่ อันนี้ก็ใบโหระพา กับใบตูม บาเลนจักหน่อย เดี๋ยวล้างก่อนเนาะ ล้างแล้วก็เอาใส่ตะกร้าไว้ ให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนเนาะ มื้อนี้สิลาบเนื้อเนาะ สิเฮ็ดทั้งดิบทั้งสุกพร้อม สิคั่วพร้อม นี่ก็มีเนื้อ เนื้อที่เฮาฟักไว้แล้ว กับผักหอมใบมะกรูด เฮาซอยเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็มีเลือด มีดีขวด อันนี้เพี้ย เพี้ยนี่เฮาเอามากรองก่อนเด้อ เฮาเอามากรองแล้วเฮาก็มาต้มซะก่อน มีน้ำปลา มีข้าวคั่ว มีพริกผง แล้วก็มีชูรสหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวสิมาปรุงเลยเนาะ พริกป่นน่ะใส่ลงไป แล้วแต่เผ็ดบ่เผ็ด แล้วแต่คนมัก มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด ข้าวคั่ว น้ำปลา ชูรสใส่หน่อยหนึ่ง แล้วแต่ผู้มักนัวบ่นัว มักหลายก็ใส่หลาย แล้วก็ดีขวด ดีขวดจ้ะ แล้วก็อันนี้เพี้ยเนาะ เห็นบ่ อันนี้เพี้ยที่เฮาต้มแล้ว เฮากรองแล้วเฮาต้มแล้วนี่ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เลือด แล้วแต่ผู้มักเด้อ ผู้มักก็ใส่ ผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่ ใส่จักหน่อยๆ ก่อน ใส่ส่ำนี้พอ มาคนให้เข้ากัน รู้สึกว่าผักเฮาสิหลายเนาะ แล้วก็ซิมเบิ่งว่าพอดีบ่ ถ้าว่าพอดีก็เพิ่มเครื่องลงไปอีก เดี๋ยวสิเอาไปคั่วครึ่งหนึ่งนะจ๊ะ คั่วให้มันสุกก่อน จ้ะ สุกแล้ว เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วย นี่ลาบเสร็จแล้ว อันนี้ลาบสุก มีน้ำจักหน่อย อันนี้ผักที่เฮาไปหาเก็บมา มีผักเม็ก โหระพา ผักอีเลิศ มาเด้อ กินข้าว จ้ะ กินข้าวแล้วก็มากินบักปางต่อบัดนี้ เบิ่งคนน้อยกินบักปาง แซ่บบ่ลูก
แซ่บ
แซ่บ อุ้ย ปาง แก้คาว กินเป็นคือหยังนี่ กินเป็นเบิดซุอย่าง พากินหยังก็กินเป็นเบิดโลด อ่ะ ทุจ้าแล้ว สวัสดีจ้ากัน เร็วๆ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ จ้ะ เอาจ้าก่อน จ้าก่อนลูก
จ้าค่ะจ้า
<laughs> ค่ะ นางเพิ่น จ้า แล้วพ้อกันคลิปหน้าเนาะ